ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะฮะที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะสมาชิกนะ ก็ วันนี้ก็วันที่สิบสอง นะฮะสมาชิกนะวันที่สิบสองเดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่สิบสามเดี๋ยวผมสรุปนะครับ สรุปตัวเลขในบินเดียวกันเลยทั้งเจาะ เด่นบนตัวเดียวเจาะเด่นล่างตัวเดียวแล้วก็สามตัวบนสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างนะฮะพรุ่งนี้นะฮะวันที่สิบสามนะฮะสำหรับวันนี้ผมจะมาเจาะ นะฮะเลข จับชนเด่นล่างตัวเดียวให้สมาชิกก่อนที่จะไปสรุปกันนะฮะเด่นล่างตัวเดียวนะฮะชนสองสูตรให้สมาชิกได้รับชมกัน นะครับก็จะเป็นเด่นล่างสองสูตรนี้นะฮะจับชนกัน นะครับชนตัวไหนมาตัวนั้นนะสมาชิกนะ นะครับโค้งสุดท้ายแล้วมาฟันเด่นล่างนะครับสมาชิกนะ <coughs> ก่อนที่จะไปดู นะฮะเด่นล่างสองสูตรชนกันตัวไหน มาตัวนั้นก็มานะครับ ฟังคำเตือนทางช่องผมก่อนนะฮะคำเตือนทางช่องแอดทร นักคำนวณนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะ ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนนะฮะเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะสมาชิกนะอ่ะมา ดูสูตรกันเลยเด่นล่างสองสูตรชนตัวเดียวนะฮะโค้งสุดท้ายแล้วนะฮะสมาชิกนะ มาจับผมมาจับชนให้เลยนะฮะ ในช่องนี้มีแน่นอนตัวชนนะครับสองสูตรเนี้ยสูตรแรกเลขสองตัวสูตรที่สองเลขสองตัวนะฮะชนตัวไหนมาตัวนั้น นะฮะ งวดนี้ นะครับ ชนตัวเดียวนะสมาชิกนะ ก็มาดู จะชนเลขตัวไหนนะสมาชิกนะ ก็มาดูงวดแรกนะครับงวดแรกสูตร อ่า สมาชิกดูให้มันจบนะฮะสองสูตรเนี้ย นะครับผมจะมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกเหมือนเดิมนะสมาชิกนะใครที่ชอบคิดคำนวณก็ดูให้มันจบนะฮะช่วงท้ายๆนะสมาชิกไม่ใช่ช่วงท้ายๆนะช่วงกลางๆนะสมาชิกนะอ่ะมาดูสูตรแรกนะฮะ งวดที่หนึ่งได้สามกับเจ็ดสูตรที่สองได้แปดกับเจ็ด นะฮะสองสูตรนี้ชนกันที่เลขเจ็ดนะฮะอ่ะตัวชนไม่มานะฮะมาตัวที่ไม่ชนนะฮะงวดแรกนะฮะ สูตรแรกมาที่เลขสามมาหลักหน่วยสูตรที่สองมาที่เลขแปดมาหลักสิบนะครับก็ มาสูตรละตัวนะฮะงวดแรกนี้ตัวชนไม่มานะสมาชิกนะ นะครับ อ่ะมาที่ แปดสามตรงๆนะสมาชิกนะ ถูกเป็นงวดแรกนะงวดที่สองนะฮะ นะครับมาอย่างละตัวออกแปดสามแปดสามนะสมาชิกนะสูตรหนึ่งสูตรสอง นะครับงวดที่สองสูตรแรกได้แปดกับสองสองสูตรที่สองได้สามกับสองนะครับ งวดนี้ นะครับงวดที่สองนี่ชนกันที่เลขสองอีกไม่มาอีกสมาชิก นะครับ สองสูอ่าสองงวดแล้วที่เลขชนกันมันไม่มานะฮะอันนี้ผมจับชนให้นะสมาชิก มันไม่มาที่ตัวชน นะครับแต่มันมาที่ตัวที่ไม่เอ่อตัวที่ไม่ชนนะครับ แปดสามสามแปดเนี่ยฮะสมาชิก ก็มาที่สามแปด นะสมาชิกถูกเป็นงวดที่สองเนี่ย อ่าสูตรแรกมาที่เลขสามว่ามาที่มาที่เลขแปดสูตรที่สองเนี่ยมาที่เลขสามเห็นไหมฮะสมาชิก ดูฮะ สองงวดตัวตัวชนไม่มานะสมาชิกนะ นะครับก็ดูไปตามที่ผมวงกลมนะฮะอันนี้ก็คือตัวชน นะครับอันนี้ตัวชน อันนี้ตัวชน ชนแต่ดันไม่มาสองสองงวดแล้วอ่ะมาต่อกันงวดที่สามสมาชิกงวดที่สาม นะครับ สูตรแรกได้เลขห้ากับเลขเก้าสูตรที่สองได้เลขห้ากับเลขสี่นะฮะงวดนี้ชนกันที่เลขห้า นะครับ ผลออกเก้าห้าสมาชิกนะงวดที่สามนี้ ตัวชนถึงถึงได้มาฮะ นะ ก็ สูตรแรกนี้มาทั้งสองตัวเลย ทั้งเลข ตัวชนเลขห้า กับเลขเก้า นะครับตัวที่สองนี่มาที่เลขห้า นะครับก็คือ เลขห้านี้ไปชนกับ สูตรแรกอ่ะชนกันที่เลขห้าก็มาที่เลข ห้าอันนี้ ออกเก้า ห้า นะครับก็ถูกเป็นงวดที่สามนะสมาชิกนะถูกเป็นงวดที่สามงวดที่สามนี่ตัวชนมา งวดแรกงวดที่หนึ่งกับงวดที่สองตัวชนไม่มางวดที่สามนี้ตัวชนเริ่มมาแล้วฮะสมาชิกอ่ะมาดูกันต่องวดที่สี่นะฮะ งวดที่สี่สูตรแรกนะฮะสมาชิก นะครับ สูตรที่หนึ่งสูตร แรกได้เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งสูตรที่สองได้เลขเจ็ดกับเลขหกนะสมาชิกนะ สองสูตรนี้ชนกันที่เลขเจ็ดนะสมาชิกนะชนกันที่เลขเจ็ด นะครับ ก็ออกห้าเจ็ดนะครับ ก็มาที่ตัวชนนะครับสมาชิกชนที่เลขเจ็ดก็มาที่ตัวชนนะครับ อันนี้มาที่ตัวชนนะครับงวดที่สี่นี้นะครับก็ถูก นะครับสองสูตร มาตัวหนึ่งนะครับสมาชิกเน้นที่สองสูตรนี้มาตัวหนึ่งนะครับถ้าตัวชนไม่มาจับคู่ต่างได้เลยนะสมาชิกนะก็ดูตามสูตรเอานะครับถูกเป็นงวดที่สี่แล้วนะสมาชิกนะอ่ะงวดที่ห้าก็คืองวดที่ผ่านมาว่าเมื่อกี้นี้นะสูตรแรกได้เลขแปดกับเลขสองนะฮะสูตรที่สองได้เลขสามกับเลขสองนะฮะ นะครับงวดนี้ชนกันที่เลขสองนะครับสมาชิกนะชนกันที่เลขสอง ผลออกแปดสอง นะครับ สูตรแรกนี้ตัวชนเลขสองนี่มาสูตรแรกนี่มาทั้งสองตัวเลยมาทั้งเลขแปด นะครับแล้วก็เลขตัวชนเลขคือเลขสอง นะครับ งวด สูตรที่สองนี่ก็มาที่เลขสอง นะครับที่ตัวชน นะครับสมาชิกนะอันนี้ตัวชนนะฮะ ชนสองก็มาที่เลขสองอันนี้ก็มา เข้า สอง ตัวนะฮะสองสูตรเลยนะสมาชิกนะ ก็ตามนี้นะสมาชิก ตามสูตรนะฮะอับไปดูวิธีคิดวิธีทำงวดนี้จะชนกันที่ตัวไหน นะครับ อ่ะไปดูวิธีทำนะสมาชิกนะ สมาชิกแคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชม นะครับช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะสูตรก็ง่ายๆนะฮะอ่ะมาดูสูตรแรกก่อนสูตรที่หนึ่งนะฮะ นำหลักแสนเลยฮะหลักนำหลักแสน นะครับ หนึ่งครั้ง นะครับ มาบวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง อีกหนึ่งครั้งนะฮะก็คือหมายความว่าเอาเลขศูนย์มาบวกเลขสี่นะครับ ก็ไม่มีบวกคงที่ศูนย์บวกสี่ก็เท่ากับสี่เลยวางเลขสี่ไว้ตำแหน่งแรกนะครับตำแหน่งแรกบวกเพิ่มไปอีกสี่แต้มสี่บวกสี่ก็เป็นแปดอันนี้คือตำแหน่งเลขครั้งที่สอง เลขตัวที่สองนะครับ ก็สี่บวกสี่เป็นแปด สูตรแรกนะฮะได้เลขสี่กับเลขแปดนะสมาชิกนะตามสูตรนะครับ ให้มาดูกันสูตรที่สองกันต่อนะสมาชิกนะ สูตรที่สองหนาวๆฮะสมาชิก วันนี้ นะครับ สูตรที่สองนะครับ นำหลักสิบล่างนะครับมาบวก หลักหน่วย นะครับเลขหน้า ครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะฮะ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยอันนี้ก็แปดบวกศูนย์ก็ได้เท่ากับแปดนะฮะแปดวางตำแหน่งแรกนะครับ แปดนี้ลบไปหนึ่งแต้มนะฮะอันนี้ลบไปหนึ่ง แปดลบหนึ่งก็เหลือเจ็ดนะฮะสูตรที่สองได้แปดกับเจ็ดนะฮะสมาชิกนะสมาชิก นะฮะตัวชนนะฮะชนกันที่เลขแปดจะมาไหมเลขแปดสมาชิก นะครับ ครับเลขสรุปล่างผมสรุปให้ไปแล้วมีเลขแปดแน่ๆนะฮะ นะครับสมาชิกลองย้อนไปดูเลขสรุปล่างผมนะครับ นะครับมีเลขแปด นะครับแปดแล้วก็แปด แปดจับคู่กับตัวไหนก็ลองไปดูเดี๋ยวผมก็ชุดสรุปผมมีเลขแปดแน่นอน เลขข้างล่างนะฮะสมาชิกแต่จะแปดอะไรก็เดี๋ยวไปดูกัน ผมจะตัด จับ ที่มีเลขแปดดึงที่มีเลขแปดมาสรุปให้พรุ่งนี้อย่าลืมนะพรุ่งนี้สรุปนะสมาชิกแคปสูตรไว้ได้เลยนะฮะเด่นล่างสองตัวชนกันตัวไหนนะสมาชิกนะอ่ะ นะครับสูตรแรกได้เลขอะไรสูตรแรกสี่กับแปดสูตรที่สองแปดกับเจ็ด นะครับสูตรแรกนะครับสมาชิกนะ สูตรแรกงวดนี้ได้เลข สี่ เลขแปดนะฮะสูตรที่สองนะฮะสูตรที่สองได้เลข แปด กับเลขเจ็ดนะสมาชิกนะ <coughs> นะฮะสองสูตรนี้งวดนี้นะครับชนกันที่เลขแปด ตัวเดียวเพียวเพียว นะสมาชิกคิดว่า นะครับจะมาไหม นะครับ ถ้าสมาชิกคิดว่าเลขแปดมาก็ ก็ลองจับไปคู่กับตัวไหนนะฮะ อันนี้ชนเลขแปดนะฮะงวดนี้ งวดที่ผ่านมาชนที่เลขสองงวดที่ผ่านมาชนที่เลขเจ็ดนะฮะ นะครับอันนี้ก็ชนที่เลขเจ็ดนะฮะ อันนี้ชนที่เลขสอง นะครับอันนี้ชนที่เลขห้า งวดที่หนึ่งกับงวดที่สองนี้ตัวชนไม่มานะสมาชิก หรือมันจะงวดนี้ชนกันที่แปดหรือตัวชนไม่มาถ้าตัวชนไม่มาจับชุดเดียวเลยนะสี่เจ็ดเจ็ดสี่ นะฮะก็ตามนี้ก็จะเหมือนงวดที่งวดที่หนึ่งกับงวดที่สองเนี่ยตัวชนไม่มา ก็มาที่ตัวต่างเลยอันเนี้ยสามแปดแปดสามอันเนี้ยสามแปดแปดสาม อันนี้ตัวชนถ้าตัวชนไม่มาก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่เลยนะสมาชิกนะ ถ้าตัวชนมาก็คือเลขแปดตัวเดียวเพียวๆนะสมาชิกนะก็ นะครับถ้าสมาชิกคิดว่าเลขแปดมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีเลขแปดแน่นอนชุดสรุปล่างผมในช่อง ทั้งสรุปล่างสรุปบนนะฮะพรุ่งนี้นะฮะอย่าลืมนะครับ กดติดตามกันด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสมาชิกนะช่วงท้ายๆผมก็ฝาก นะฮะคำเตือนไว้ด้วยนะฮะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็คำเตือนนะฮะ อันนี้ก็เป็นแนวทางเหมือนกันนะฮะทำไว้ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะฮะไม่รู้ว่าจะมาตามที่ผมคำนวณหรือเปล่าก็ให้สมาชิกพิจารณาเอาไปตามสูตรนะสมาชิกนะ ก็ นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้างวดรวดนะครับ สองสูตรนี้มาครบหนึ่งสองสามสี่มาครบสี่งวดอันนี้ งวดที่งวดที่สี่เนี่ยมาแค่ตัวชนนะครับชนตัวไหนมาตัวนั้นก็มาแค่ตัวชน นะครับนอกนั้นก็มาครบสองสูตร นะครับสมาชิกนะก็ตามนี้เลยนะครับสมาชิกขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านนะพรุ่งนี้ไปเจอชุด ไปชุดสรุปกันนะฮะทั้งบนทั้งล่างเจาะเด่นบนตัวเดียวเจาะเด่นล่างตัวเดียวจะเป็นตัวไหนที่ชุดสรุปก็ ติดตามกันด้วยนะฮะชุดสรุปพรุ่งนี้สำหรับคลิปนี้ชนตัวเดียวก็คือเลขแปดชนล่างนะฮะชนล่างตัวเดียวก็คือเลขแปด นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ